เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของเจ้ารถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้กันครับ ติดตามชมได้เลยครับ
สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
สนับสนุนโดย
งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่วันนี้เป็นรถยนต์ BMW X สาม xDrive ยี่สิบ D M Sport นะครับ แน่นอนครับพอรหัสของรถยนต์เป็น X สาม นั่นหมายถึงเป็นรถยนต์แบบอเนกประสงค์ ที่ตลาดโดยทั่วไปเรียกกันว่า เอส ยู วี บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาเคยกำหนดของเขาเอาไว้เองว่าเป็น เอส เอ วี เอาว่าเอาเราเรียกภาพรวมๆก่อนละกันว่าเป็น เอส ยู วี นั่นหมายถึงเป็นรถอเนกประสงค์ รูปทรงแบบตรวจการท้ายตัดนะครับ แล้วก็มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะภายในนั้นก็คงสไตล์ความเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไว้ที่แผงบานประตูนี่ก็มีสวิตช์ควบคุมหน้าต่าง อยู่ตรงที่เท้าแขน ด้านหน้าขยับไปนิดนึงก็เป็นสวิตช์ปรับองศาของกระจกมองข้างซ้ายและขวา ส่วนพวงมาลัยก็เป็นแบบ Multifunction Steering Wheel ด้านหลังก็เป็น Paddle Shift เปลี่ยนจังหวะอัตราทดเกียร์ ช่องแอร์สี่ช่องมาตรฐานด้านหน้า แอร์คันนี้เป็นแบ่งเป็นพื้นที่สามส่วน ด้านหน้าซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ปรับความเย็นได้นะครับ สวิตช์เรื่องของไฟหน้าอยู่ตรงขวามือที่เดิมนะครับ แล้วก็สวิตช์ควบคุมแอร์อยู่ตรงกลางนี่นะสวิตช์ควบคุมระบบความเย็นทั้งหลาย จอขนาดใหญ่ ตรงด้านหน้านี่ก็เป็นช่องเก็บของช่องวางขวดน้ำ คันเกียร์เป็นคันเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ Steptronic เดินหน้า แปด จังหวะอัตราทดนะครับ แล้วก็มีสวิตช์สำหรับเลือกโหมดในการขับขี่นะครับ ซึ่งมีหลายโหมดด้วยกันมีสปอร์ต มี Comfort มี Eco นะครับ ข้างบนก็เป็น ซันรูฟนะครับเป็นซันรูฟแบบที่เขาเรียกว่าเป็นพาโนรามาซันรูฟคือกว้างใหญ่หน่อยว่างั้นเถอะไหนๆมีทั้งทีแล้วมีเล็กๆก็บริการ เบาะนั่งเป็น หนังนั่งสบายครับนะครับ คอนโซลนี่ก็หุ้มด้วยหนังเขาบอกเป็นหนังแบบ Sensotec นะฮะเป็นหนัง Sensotec แล้วก็ตกแต่งด้วย วัสดุ แบบอลูมิเนียมแล้วก็โครเมียมสลับกันนะครับให้อารมณ์หรูหราสปอร์ตขึ้นมา ระบบเครื่องเสียงนั้นลำโพงเขาบอกว่าเป็น Hi-Fi Loudspeaker นะครับเป็น Hi-Fi Loudspeaker ส่วนข้อมูลทางเทคนิคครับ แน่นอนครับเมื่อ มีรหัสว่า ยี่สิบ ดี BMW X สาม คันนี้ก็คือรถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบแถวเรียง Twin Power Turbo ความจุก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซี ก็คือ สอง ลิตรนั่นแหละครับ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังทั้งหมดผ่านเกียร์ Steptronic แปด จังหวะอัตราทดนะครับ หรือเกียร์ออโต้ แปด สปีด อย่างที่พูดพูดกัน ในคู่มือบอกว่าอัตราเร่งจากจอดหยุดนิ่งอยู่กับที่จนถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือ ศูนย์ถึงร้อย ในภาษาคนขับรถเขาพูดกันนั้นเนี่ย ใช้เวลา แปด วินาทีครับ ความเร็วสูงสุดตามสมุดคู่มือคือ สองร้อยสิบสาม กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ความยาวตัวรถทั้งคัน สี่พันเจ็ดร้อยแปด มิลลิเมตร แล้วก็ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ส่วนสูง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ยางคู่หน้าเป็นขนาด สองสี่ห้า ซีรีส์ สี่ห้า ขอบ ยี่สิบ นิ้ว ยางคู่หลังเป็นขนาดหน้ากว้าง สองเจ็ดห้า ซีรีส์ สี่สิบ ขอบ ยี่สิบ นิ้ว ทั้งสี่เส้นเป็นยางรันแฟลตนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเป็นช่วงล่างแบบ M Sport ขับสนุกครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ กระชากดีนะครับ เข้าโค้งนิ่ง พวงมาลัยคม ขยับปั๊บไปตามองศาของพวงมาลัยทันที ระบบ ช่วยต่างๆ ก็ครบถ้วนตามภาษารถสมัยนี้แหละครับ ซึ่งอันนี้ก็คงไม่ต้องมา ไล่บอกกันทีละข้อทีละข้อหรอก เอาว่าอารมณ์ในการขับเนี่ย ยังสนองตอบได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ ขับได้อารมณ์ที่เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อจริงๆ ขับได้อารมณ์จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือว่าขับเดินทาง ขับเข้าทางโค้งเนี่ยแหมมันไล่ปลื้ดปลื้ดปลื้ดดีจังเลยครับนะครับ ความเร็วนิ่ง ตัวรถนิ่ง พวงมาลัยไม่มีอาการดิ้น ไม่มีอาการสะบัด ขับรถแบบนี้ขับแล้วเพลินครับ ว่าแล้วก็ขออนุญาต ขับเล่นอย่างสนุกสนุกอารมณ์กับ BMW X สาม xDrive ยี่สิบ ดี M Sport คันนี้กันหน่อยนะครับ BMW X สาม xDrive ยี่สิบ D M Sport คันนี้สนนราคาค่าตัวที่เขาตั้งเอาไว้เฉพาะตัวรถเนี่ยในช่วงแรกที่เขาบอกว่าเป็นช่วงพิเศษเนี่ย สามล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ ถือว่าเป็นสนนราคาที่สมน้ำสมเนื้อละครับ ส่วนเรื่องของรูปโฉมนมพันนั้นว่ากันจริงๆแล้วถ้าไม่ใช่คอ บี เอ็ม ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ บี เอ็ม จริงๆเนี่ยมองยังไงมันก็เหมือนกันหมดนะครับด้านหน้าเป็นช่อง รับลมเข้าไประบายความร้อนในห้องเครื่องนะครับ ที่ใครๆเขาเรียกว่าไตคู่ตีกรอบไว้ด้วยสีดำตราสัญลักษณ์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็เส้นสายบนฝากระโปรง จริงๆเขามีการปรับแต่งนิดๆหน่อยๆให้มันดูเพรียวให้มันดูสวยขึ้นแต่อย่างที่บอกถ้าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะดูเอ๊ะ มันเปลี่ยนตรงไหนอย่างไรนะครับผมเองก็เอามาอธิบายให้ฟังนะครับว่านี่แหละครับการที่เขาทำออกมาอย่างนี้เนี่ยบวกกับไฟที่เป็นเส้นขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ดูดุดันมากขึ้นเป็นรถที่สนองตอบการใช้งานได้ดี ส่วนใครที่ เป็นแฟนานุแฟน <laughs> เป็นแฟนของ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือชอบรถเยอรมัน ชอบรถขับสนุกสนุก ลองดูครับลองขับดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจไม่มีใครว่าอะไรครับ